การจะยำแบบบ้านๆเลยนะยำแบบถึงเครื่องยำแบบแซ่บๆเลยนะคะเพื่อนๆคือให้เขาสามารถแบบตัดเลี่ยนสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะเจอกับการก็เจอกับข้าวง่ายๆกับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวเช่นเคยค่ะคลิปนี้นะคะการจะมาชวนเพื่อนๆทำยำกุนเชียงค่ะยำกุนเชียงยังไงให้อร่อยให้ไม่มีความเลี่ยนให้มีความแซ่บอร่อยนะคะนี่เลยค่ะค่ะนี่นะคะการก็จะมีกุนเชียงค่ะกุนเชียงหมูแตงกวานะคะแล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะมีต้นหอมมีผักชีนะคะความแซ่บจะอยู่ตรงนี้ค่ะพริกขี้หนูกับพริกจินดานะคะแล้วก็มีน้ำมะนาวค่ะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วเนาะตัวกุนเชียงเนี่ยเขาจะมีความมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอะค่ะถ้าเกิดไม่ให้มีมันผสมอะกุนเชียงเขาก็จะไม่อร่อยเขาก็จะมีความแข็งนี่ก็ให้เพื่อนนะคะหั่นค่ะหั่นกุนเชียงตามชิ้นที่เราต้องการนะคะการจะหั่นในลักษณะแบบนี้นะคะเป็นลีลีเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะทอดกุนเชียงนะคะสำหรับยำอะค่ะวิธีที่การจะแชร์ให้อะคือการจะทอดให้แบบมีความกรอบเลยนะมีความแห้งมีความกรอบพอเวลาเขาเอามาโดนน้ำยำอะเขาจะได้ไม่เละ ไม่เขาเรียกอะไรอะ เออไม่เลี่ยนอ่ะอ่าพอเวลามาโดนน้ำยำอ่ะเขาก็ยังมีความแข็งความกรอบเนาะมีความกรอบดีกว่ามันเขาก็จะมีความกรอบแบบกรอบนอกนุ่มในเออจะทอดให้แห้งๆกรอบๆวันนี้ที่การใช้นะคะสี่เส้นค่ะยำออกมาแล้วก็ได้กระมังโตๆเลยค่ะเสร็จนั่งล้อมวงกินกันสี่คนห้าคนโอ้โห เพลิดเพลินค่ะยิ่งมีน้ำหล่อลื่นด้วยนะกินเพลินเชียวค่ะ <laughs> น้ำเก๊กฮวยนี่นะคะการก็จะหั่นตัวส่วนกุนเชียงอะค่ะพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การจะหั่นหอมแดงนะคะเพื่อตามความชอบเลยนะคะหอมแดง การใช้เป็นหอมแขกนะคะอันนี้ แตงกวานะคะการใช้แตงกวาลูกเล็กๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะให้เพื่อนหั่นในลักษณะฝานบวบแบบนี้นะคะอันนี้ก็หั่นตามความพอใจเพื่อนๆเลยนะคะปอกเปลือกหรือไม่ปอกก็ได้นะคะแตงกวาหั่นในชิ้นใหญ่หน่อยนะคะพอเวลาเอาไปยำแล้วอ่ะเขาจะได้มีความกรอบๆนะคะเขาจะได้ไม่เละไปกับน้ำยำนะคะแตงกวาที่จะเอามายำนี่เพื่อนๆก็เลือกเอาแบบลูกอ่อนๆนะคะถ้าเกิดแก่เกินอ่ะตัวไส้อ่ะเขาจะเละยำแล้วไม่อร่อยนะคะทำให้เสียรสชาติน้ำจะออกเยอะเออทำให้เซ็งเร็วอะค่ะ แล้วมีต้นหอมนะคะ หั่นเป็นท่อนๆเลยค่ะกินผักเยอะๆดีนะคะดีต่อสุขภาพค่ะได้ผักมาแล้วก็ให้เพื่อนทำการล้างแช่ทำความสะอาดให้ ให้ดีทีเดียวเลยค่ะ <laughs> ไว้ใจไม่ค่อยได้ผักนี่ก็ผักชีค่ะ ผักชีช่วงหน้าแล้งก็ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงดีทีเดียวเลยค่ะ เออ การอะปลูกเองอะปลูกไม่ขึ้นอะผักชีทำยังไงอะ <laughs> ใครมีวิธีปลูกผักชีแนะนำกันด้วย การปลูกหลายรอบแล้วอะไม่ขึ้นนะ แช่น้ำก็แช่นะ ทุกอย่างการก็หั่นไว้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะไปเดี๋ยวการจะเอากุนเชียงไปทอดกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำน้ำยำกันค่ะ กุนเชียงถ้าจะเอาไปยำนะ แบบที่การทำกินกันประจำอะค่ะ การจะทอดกับน้ำมันนะคะ โดยที่การไม่ได้ต้มไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วการจะทอดให้เขาอะค่ะ มีความกรอบนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปยำอะ พอเวลาโดนน้ำยำอะเขาจะได้ไม่นิ่มนะคะ ให้เพื่อนใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันนะคะจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ว่าโอ้โห น้ำมันก็เยอะ ตัวกุนเชียงก็มีความมัน โอ้โห แล้วทีนี้กินแล้วจะไม่เลี่ยนเหรอ ใช่ไหมคะ จะดีต่อสุขภาพไหมอะไรเงี้ยค่ะ แน่นอนนะคะ ของทอดอ่ะ การออกตัวอย่างแรงไว้เลยอ่ะ ถ้าทานบ่อยๆ ถ้ากินบ่อยๆอ่ะ คือเขาไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ค่ะ น้ำมันไม่ต้องร้อนนะคะ การก็จะเอากุนเชียงตรงตัวที่การหั่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปไปในน้ำมันเลยนะคะ เหมือนกับเป็นวิธีการต้ม แต่ทีเนี้ยการเป็นการต้มในน้ำมันนะคะ แต่การจะทอดแบบไม่ให้อมน้ำมันเลยนะคะเพื่อน จะทอดให้เขามีความแห้ง แล้วก็พอเวลาเราไปยำแล้วอะพอเรากัดกุนเชียงปุ๊บเข้าไปแล้วอะคือจะไม่ได้สัมผัสถึงน้ำมันเลยนะคะ ได้แต่ความแซ่บของน้ำยำอะค่ะ ที่สอดแทรกเข้าไป เด็ดจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเราจะค่อยๆให้เขาร้อนขึ้นมานะคะ การจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อน ไม่ต้องไปเร่งเขานะคะ จะใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ผลออกมานี่แบบโอ้โห ดีเกินคาดค่ะเพื่อนๆ คุ้มอะค่ะ คุ้มกับเวลาที่เสียไป <laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะไหม้นะคะ ค่ะนี้นะคะ เขาเริ่มมีความร้อนประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อนค่ะทำการขยับเขานะคะ ทอดไปค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ค่ะนี่นะคะ ให้เพื่อนนะคะ ค่อยๆทอดไปนะคะ การจะทอดให้เขามีความกรอบกรอบนอกนุ่มในนะคะ สีสันประมาณนี้นะคะ การจะพอแล้วค่ะ การจะเอาขึ้นนะคะ เขาจะไม่กรอบซะทีเดียวนะคะ ตอนที่อยู่ในน้ำมันนะคะ พอเวลาเอาขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนนะคะ ผึ่งค่ะ ผึ่งเขาไว้สักพักนึงค่ะ เขาก็จะมีความแข็งขึ้นมานะคะ ค่ะ การก็จะได้กุนเชียงนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวการจะเอาไปผึ่งนะคะ แล้วก็พักซับน้ำมันออกให้แห้งเลยนะคะ รอให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการยำกันค่ะ ระหว่างที่รอให้กุนเชียงเย็นนะคะ ค่ะ เรามาทำเครื่องยำกันค่ะ ค่ะให้เพื่อนนะคะนี่เลยค่ะกระเทียมค่ะกระเทียมไทยนะคะที่การใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะพริกค่ะพริกนี่ก็ตามความแซ่บเลยนะคะจัดได้ตามแซ่บเลยค่ะพริกขี้หนูสวนนะคะตามด้วยนี่เลยค่ะอ่าคนกินบอกว่าอยากได้แซ่บๆอ่าโอเคการจัดให้ค่ะแซ่บไปเลยค่ะการว่าการแซ่บพอใจกันละถ้าเพื่อนๆยังไม่แซ่บเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มได้ค่ะตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะเพื่อนกันจะตำแบบหยาบๆเนาะ อ่าก็ประมาณนี้นะคะการพอแล้วค่ะ ค่ะให้เพื่อนหาอ่างผสมมานะคะตักเครื่องที่โขลกอะค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ตักน้ำมะนาวค่ะหยอดลงไปเลยนะคะ น้ำมะนาวนี่เป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะการเพิ่งคั้นออกมาจากลูกเนี่ยค่ะหนึ่งช้อน สองช้อน สาม สี่นะคะก็จะใส่ไปสี่ช้อนน้ำปลาค่ะ ใส่สี่ช้อนเหมือนกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วกันจะใส่ตัวน้ำตาลเคี่ยวนะคะน้ำตาลเคี่ยวนี่ก็เป็นน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บนี่นะคะแล้วกันก็มาเคี่ยวไว้นะคะไว้สำหรับทำยำค่ะนี่กันจะใส่ไปสักประมาณสองช้อนพอนะคะการจะไม่ให้ออกหวานเยอะนะเพราะว่าในตัวของกุนเชียงเขามีความหวานอยู่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ชิมน้ำยำดูนะคะว่ารสชาติได้ตามความต้องการของเราแล้วหรือยังนะคะ มีความเปรี้ยวแล้วนะคะรสชาติค่อนข้างจัดจ้านเลยนะคะที่การทำ การจะเติม น้ำตาลเคี่ยวค่ะ ชิมค่ะชิมให้ได้รสตามใจเราเลยนะคะว่าจะออกเปรี้ยวออกเค็มนะคะเพื่อนแล้วก็มีหวานมานิดๆนะคะการจะไม่เน้นหวานนะคะ สำหรับยำกุนเชียงของการวันนี้อ่าโอเคค่ะประมาณนี้นะคะน้ำยำของการแซ่บได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ อือแซ่บมากค่ะ สมมุติทำตอนเช้าเนาะตอนเช้ายังไม่ได้กินเนี่ยค่ะให้เพื่อนนะคะตักน้ำยำเนี่ยค่ะใส่ไปกระปุกนะคะทำเป็นแยกอะค่ะแล้วก็ตัวกุนเชียงก็แยกไปผักเผือกอะไรก็แยกไปนะใส่ถุงใส่กระปุกอะแยกแยกแยกไปแล้วก็พอเวลาจะกินใช่ไหมคะอย่างตอนเที่ยงอย่างเงี้ยเราก็ค่อยเอาทุกอย่างมาคลุกรวมผสมกันนะคะก็เด็ดเหมือนยำใหม่ๆเลยอะค่ะนี่เลยค่ะอ่าของการจะกินกันเย็นนี้อ่ะนี่เลยค่ะการก็จะยำของการเลยค่ะนี่นะคะกุนเชียงแหมอย่างที่การบอกนะคะนี่ของการทอดอ่ะจะมีความแห้งความแข็งแบบนี้เลยนะคะให้เพื่อนใส่กุนเชียงลงไปเลยค่ะนี่ คนเลยค่ะ แซ่บมากจริงๆเลยค่ะเพื่อน เห็นน้ำยำไหมคะผักค่ะที่ใส่นะคะการก็จะใส่แตงกวาค่ะ หอมค่ะ แบบนี้เลยค่ะ คลุกเคล้าไปเลยค่ะ อือแซ่บมาก แค่กลิ่นก็โหยหวนมากแล้วค่ะ อ่า เสร็จแล้วใส่ต้นหอมนะคะผักชีค่ะ ในส่วนเรื่องของผักนี่นะคะ จัดได้ตามความชอบเลยค่ะ อยากจะกินอะไรยังไงก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เด็ดมากจริงค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ แค่นี้เองค่ะ คลุกๆเคล้าๆแค่นี้ค่ะ แซ่บมากจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันนะคะ ของการเสร็จแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ยำกุนเชียงแซ่บๆแบบบ้านๆกันนะคะ นี่เลยค่ะ ทำแล้วแซ่บแน่นอนค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เอามาแบ่งปันกันนะคะ นี่เลยค่ะ เมนูทำง่ายๆกันนะคะ วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆเลยค่ะนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆมาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้ไปกินยำกุนเชียงแซ่บๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ